นี่คือวิดีโอระดับมืออาชีพนะครับผม หนุ่มหล่อ แฮะซี่ครับเหวี่ยงกล้องเลยครับเหวี่ยงกล้องหน่อยเหวี่ยงกล้องหน่อย หาสาวๆเขาหน่อย สาวๆด้านหน้าครับยังไหวไหมเอ่ยเสียงมาหน่อยเร็วเสียงมาหน่อย โอเค แค่นี้เสี่ยบัสก็ภูมิใจแล้วครับ วัยรุ่นด้านหลังยังไหวไหมเอ่ยวัยรุ่น รินพันกันแล้วครับ